เช็คดวง เรื่องที่ต้องระวังของทั้ง สิบสอง ราศี เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีเมษ ปัญหาเล็กๆน้อยๆ อาจใหญ่โตบานปลาย หากไม่รีบแก้ไขแต่เนิ่นๆ ราศีพฤษภ สิ่งที่คิดอาจไม่เป็นไปตามที่หวัง ควรมีแผนสำรองเอาไว้ล่วงหน้า ราศีเมถุน อย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ต้องอดกลั้นให้มาก จะได้ไม่มีเรื่องตามมา ราศีกรกฎ อย่ามัวแคร์แต่คนนอกบ้านจนลืมเอาใจใส่คนในครอบครัวตัวเอง ราศีสิงห์ การมองโลกในแง่ลบมากเกินไป อาจทำให้ชีวิตไม่มีความสุข ราศีกันย์ ได้ดีก็อย่าลืมตัว ควรใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทดีที่สุด ราศีตุลทำใจไม่มีอะไรอยู่คงทนตลอดไป ทุกอย่างล้วนมีขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ราศีพิจิก ให้ระวังอย่าเชื่อใจใครง่ายๆ มีโอกาสถูกหลอก ให้เสียเงินเสียความรู้สึก ราศีธนู ควรรู้จักยืดหยุ่นในการใช้ชีวิต อย่าตึงมาก ทั้งกับตนเองและผู้อื่น ราศีมังกร อย่าหวั่นไหวหูเบา เชื่อใครง่ายๆ อาจเป็นเหตุทำลายความสัมพันธ์ได้ ราศีกุม อย่ายึดมั่นถือมั่นในตัวเอง อาจทำให้สูญเสียโอกาสดีๆที่เข้ามาได้ ราศีมีน ลองมองปัญหาให้เป็นโอกาส จะทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก